ถึงขั้นอ้วกเปล่าวะฟาก
มันหนูต้องไปปิด
ไม่ แล้วใครไม่เข้ามาเนี่ยโอเคเข้ามาละเข้ามาละ
เอ้าทำไม หนูต้องไปปิดที่มันสั่นๆนะพี่ ที่เวลามัน
อ๋อผม
ภาพมันเขย่าอะ
อ๋อเวลา อ๋อ
Motion blur
ต้องไปปิดอันนั้น
motion blur ฮะ
แล้วก็ปรับให้มันช้า
ที่เดิมป่ะ อัดวิดีโอไว้ดีกว่า
หนูชอบเล่นหนูชอบเล่น
ครับ ไปโหลดเล่นไปโหลดเล่นไปแล้วเราจะไปดันป้อมกันทุกคนจะเป็นฟาร์มปืน
โอ้ยผมมีปืนลังเทพนะ
ผมไม่ ปืนผมไม่เทพอะ
ตึงไหมเนี่ย
เก่งแต่แม่งตัวใหญ่ทั้งทีมเลยวะ
ชิวๆเรา
อันนี้6 ฟุต
เซนเตอร์แม่ง
มีแต่ตัวแน่นๆนะ
7
27%
ทีนี้
เจเจตัวเจ6ฟุต6หรือ6ฟุต7ครับ ไอ้ล็อกอะ ล็อกอะ
ตัวอาลีทำไมมันแน่นจังวะ
เออพี่ ก็ว่าจะสร้าง66เหมือนกันนะเจ
ผมก็ล็อก 66อ่ะ
ของหนูเป็น6 ฟุต 7
ที่ทำบิวไว้นะ66
เล่นอะไรอ่ะเล่นมั่วเรียบร้อยกูว่าแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยแม่งกระตุกว่ะ
เล่นอะไร
กูหยุดโหลดแป๊บ
เอ้ยหยุดโหลดอะไรโหลดเลยผมโหลด
เออฟางพี่ขอ corner ซ้ายนะ
อะไร เรื่องมากกว่าพี่มึงแม่งยิงได้ทุกที่ดิพี่จะเล่น <laughs> กูเนี่ยยิงได้ทั้งสนามเลย
ไม่หมายถึงเกมรับไปถึงเกมรับ
เออแล้วแต่พี่อยู่ไหนพี่ก็อยู่เลยพี่ ไม่ฟาวอ่ะไอ้เหี้ยโทษเลยครับนี่ตีแม่งก่อนเลยแก้เขิน โทษเลยครับอะไรแม่งเซ็งว่ะดีบวกแล้วกูใกล้
ชิวๆเลย
วอร์มวอร์มไม่ได้
หลุดเกมแล้ว
วอร์มวอร์ม
ซีเรียส
โอ้
ไปอยู่
หนูอ้วนมากเลยอ่ะไม่ชินเลยไม่ชินเลย
corner ไหนก็อยู่ไป ผมต้องขึ้น4-5สวยไปเต้นไปละ เข้าไปแล้ว ออกไปแล้ว แล้วก็โดนยิงใส่หน้าไปไอ้โง่
สวยครับสวยครับ
วอร์มไปวอร์ม
เป็นไงถ้ายิงใหม่ผมแม่งโคตรซีดเลย
ทรงผมใหม่อีกแล้วเหรอ
เจ็ดพี่เต้นหลังเลยพี่เดี๋ยวผมยิง4-5
เข้าแล้ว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 
ก็เข้าไปดินั่นมันหน้าที่พี่ไงมันเข้าฝั่งพี่พี่เข้าอันนี้จัดการเลยครับผม
ใช่เมื่อกี้มันเข้าฝั่งพี่ไง
เยโดโคตรน่ารักไอ้ที่
layup ไร้เทียมทาน
ตัวตาเลยอัพ ตัวตาเลยอัพ เป็นทำให้ตายใหม่อลิมเนี่ย
จาก intercept ได้เลยนะพี่มันน่าจะคว้างไปมา
เนี่ยไม่
ฮะ
rebound เลย rebound เลย
ต้องดักไม่ต้องดัก
คว้าง
ฟางเลย
ไม่ต้องดักไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
ยิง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 อ่ะ นึกว่าไข่มุกจะยิง
ถ้ายิงใหม่
พี่เติ้งไม่ต้องคอพี่เติ้งไม่ต้องคอพี่
ถ้ายิง
ใจเย็น
ใจเย็นค่อยๆเล่นตามกระแสเกมพี่ เอาเลย
กลับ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 
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยว steal 25เอาเรื่องวะ
มันไม่ชิลไปหรอนี่
แตกไหมนั่นอ่ะ ชิลไปไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
คือทุกตาที่หนูเอาล็อกมาแม่ง เจอชิวหมดเลย
เอาไม่ดีเหรอครับ
เข้าไว้ก่อนแหละ
อุ้ย
นี่เดี๋ยวเลย
เดท
นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ดูตา
เอาเลยพี่ผมยกให้พี่เลย
เฮ้ย
เรียบร้อย
โดดถูกเลยนะ
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกมันไม่ถูกพี่แค่เดินไปจิ้มหน้ามันก็พอแล้วไม่ต้องโดด
โทษจ้ะ
ฟังครับ
ไอ้ดังอัดหน้าแม่ง
เติ้งกดล็อก skill ใหม่
skill อะไรอะ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปกดโหลดมาละ
แล้วปลอดภัย
อ๋อ โอ
กด
บอกไปแล้วนานแล้ว
เคครับสวย เคยบอกไปตั้งนานแล้ว steal เฉย
skill ใหม่ skill ใหม่
skill อะไรพี่ สวัสดีครับอะไร
พี่เล่น Tekken มันเนี่ยมี skill ด้วย
แล้วก็ยิงไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งหลอน แม่งหลอนจริง
rebound ให้เอ้ยเอาให้พูดผิด
ไปแรง จัดการมัน
แต่ Ghost Recon โหลดแป๊บเดียวก็เสร็จนะ
ผมสกรีนให้ครับผม
50 กิกเอง
เอา
พี่เต้นสามเหลี่ยมโทษพี่
มาเคี่ยเนี่ย
เห็นพี่เต้นว่างเมื่อกี้
เต็นตัวอะไรวะ อ๋อสามเหลี่ยมนี่ว่ะ
เมื่อกี้เขาเพิ่งพูด
ฟาง L2 โอเค
เฮ้ยพี่ใจเย็นครับ
ขอย้ำนิดนึง จะได้ไม่หลงปุ่ม
คิดไม่ทันพี่ใจเย็น
พี่ก็กดไอคอนดูเดี๋ยวพี่เต้นตัวอะไรอ่ะพี่กด
ก็ดูแล้วไงเมื่อกี้กดดูแล้ว
ว้าย
พี่กดเป็นว่าไอคอนดูตัวเพื่อน
ไม่โดนได้ไงวะ
เมินเลยทีนี้
อะไรเออลี
มันมีอัปเดต request แล้วครับ
มีอัปเดตอีกแล้วแม่งเอ้ย
ปรับแพทไหมพี่
เยโดสับ
แบนอาเลนแบนทำไมวะ
สวยครับ
ปะโท
เข้ามือพอดีเลย
ปะโท เอาให้ไปเต้นเลยให้ไปเต้นเลย เอาเยิง
แบนซินกูอีก
เหินขึ้นอะไรวะมองไม่เห็น
เรียบร้อย early
รอไปเต็นตก เดี๋ยวค่อยลอง timing แป๊บ พลาดแล้ว
ส่ง อุ้ยแพท
ไอ้เชี่ยหน้าโดด
อัปเดตดีไฟ
โทษ
พี่ไม่ใช่ไม่โดดพี่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตัวพี่นั่งยืนดูมันอะ
ยืนเฉยๆเลยโทษครับ
ไอ้เหี้ย
อันนี้โทษเลย
ใจเย็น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 
อันนี้โทษเลย ยืนเฉยไว้
มันเรื่องปกติพี่มันเรื่องปกติ
อันนี้ยืนชิวไว้อันนี้ยืนชิวไว้
นั่นแหละนั่นแหละเรื่องปกติเรื่องปกติพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองทำดูล่ะไม่ได้อยู่วัดหรอกกู
งง
วัดดุ
ว่าไงจ้า
ไปทางไหนกันวะเนี่ย
วัดดูยูมินนะ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหสวยว่ะ
โอ้ เออเอา
ทัด
เออ
เอาได้อีกไอ้เหี้ย
เชี่ยเอ้ย
อยู่ที่เสียเทโนโลยีไอ้เหี้ย โยนเลย แล้วก็ลงไปสุก
เอ้ย
โอ้โห ตรงแป้น
อุ้ยฟาวลงไปเอ้ย
เออนี่แหละที่กูรอที่กูรอนี่แหละนี่แหละที่กูรอบักเว้ย
นึกว่าได้ไอ้นั่นได้แถมอีก
เอ้าไอ้เหี้ยมองไม่เห็นโอ้ตายละเขาแล้วเกมแรกของผม
ไปชิน
จะแถมไง
ไอ้นั่นอะอะไรนะ ที่เราไปเล่นกันอะ
เลบอนแล้วกูไม่ปล่อยทำเลบอนเลย
ละบอล
ฟีโจเลบอนอะ เยสยูโรอ่ะไอ้ที่นี่มันเรียนยูโรอย่างเดียวไม่ทำดังมา
เอ้ยฝากบอลใครได้บ้างวะ
พี่ก็จ่ายดีใครก็ได้อาลีก็ได้พี่เขาก็รอเอาอยู่
คนเยอะแยะพี่
อืมพี่จ่ายฝั่งนู้นก็ได้นะ
อืม ก็อาจจะโดนบ่นหน่อยฝั่งนู้น
แอน
ใจฝั่งนู้น
วันเอา อะไรวะ
อืม
โทษเลยเจนไอ้เหี้ยผมสวิตช์ไม่ทัน แชทพี่เต้นกะจะทำแชทแบบนี้แหละเมื่อกี้ดูทรงอะ แต่ไม่ทำไม่ได้ ไปแล้ว
ใครมันจะติววะกูจะได้ยิงอยู่ละ
อะไรวะ
โอ้ย
เดี๋ยวชิวเกิน
อ๋อฟอปมีฟอปว่ะ
เออ
พี่เจนพี่คัดหลอกสาม
ใช่
ไม่ให้โว้ยพี่เจนบอกไม่ให้โว้ยกูจะดังไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมคนเยอะกันจังวันนี้ สวัสดีครับ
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 ทำไมขวาสองอะ
เห็นแล้ว
สวัสดีครับเด็ก พี่ มันดรอปแปลกๆมัน
มันดรอปทุกคนน่ะ
มันไปเรื่อยอ่ะ นี่
มันต้องรีบเอา เรียบร้อย เอา
เอามาเคี้ยนี่โคตรแม่มึง
เฮ้ยกระโดดอะไรวะ
โดดโคตรน่ารักเลย
คุณตกใจใครกระโดดไปเลยเดี๋ยวแม่งฟาว
ยุทธยายุทธ เหี้ยจอมยุทธได้เด็กจอมยุทธได้เด็ก
เสียงฟาวเขาดิ
โดดแบบน่ารักมากอ่ะ
ท่าไหนพี่
โดนไปดิ
อุ้มลูก
ไอ้เหี้ยแม่งเลยจอมยุทธได้เด็กเมื่อกี้
ไม่ได้กดเลยไอ้นะ
จอมยุทธ จอมยุทธเนาะ
ไม่เดี๋ยวก็ฟาวถมคนกระโดดไปถมคน
แต่ละมือ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ฟิกแต่วิทยายุทธ
เออ มันแปลกแปลก
ไอ้คลิปลุงนั้นน่ะที่
เออเราตัดอันนี้ใส่บ้างดีกว่า
ตัดวิทยายุทธ
เอาจอมยุทธเนาะ
ไปแล้วนี่
จอมยุทธ
<laughs> มันอ้วนมากอ้วนมาก
ตุตะ
มันเบาเกินข้างใน
หนีเบาเกินพี่เต้นถือพี่
นี่เบาเกิน
นี่เบาเกิน
พี่ ลองบุกใส่มันให้ผมดูหน่อยดิพี่ไอ้คำว่าเบาเกินของพี่เด้ ผมอยากเห็นว่ะ ไปเข้า corner ไปเข้า corner ไปแล้วพี่บุกหลัก corner ให้ผมดูหน่อยเลยไป
ได้
เอาเดี๋ยวบุกเลยมาเดี๋ยวบุกเดี๋ยว
นี่ได้ด้วย
ไม่ต้องมีใครช่วยนะห้ามจ่ายคืนด้วยบุกด้วยตัวเองอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ติด
จ่ายทำไมบอกว่าห้ามจ่ายไงบุกดิอ่ะเนี่ยอ่ะไหนเบาพี่อ่ะ ว้าวจอมยุทธเด้อ
ติด อันนี้ติดอันนี้ติด
ลั่นครับ
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็พอละ
อย่าเลี้ยงไปเรื่อยเลย
ผมอยากเห็นความตลกใครก็ได้แชร์จอให้ผมดูหน่อย
จอม เอิร์ธไอ้นี่มาขอมา
เออขอ
ได้เลยพี่
ผมแชร์ให้นะ
เดี๋ยวรีทานให้พี่เต้ก่อนยืนตรงนี้
รีใหม่รีใหม่รีใหม่ก่อน
เออ เอารีใหม่คืนให้เขาหน่อยคืนให้เขาคืนให้เขาเอาเดี๋ยวบุกผ่านมันให้ได้เนี่ยชิวของพี่นี่
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเฮ้ยมาแล้วเออ
เดี๋ยวนะจอมยุทธเดี๋ยวจอมยุทธแต่ละมือแต่ละเว้นแต่วิทยายุทธ
มาแล้ว
จอมยุทธ
อุ้ยท่าเดียวกันเลยเว้ย
เอาไปจอมยุทธบุกเองบุกเองเนี่ยให้หมดเลย quarter นี่จอมยุทธคนเดียวเลย
จอมยุทธ
เดียจอมยุทธ
จอมยุทธ
อะไรวะโทษครับสไลด์ดิเล
อ้าว เอาจอมยุทธยิงสองแต้มไม่ลง
ไอ้เหี้ย mid-range แม่งอย่างเยอะไอ้สัส
โทษโทษ
โอ้แม่งชูไม่ขึ้นเฉยวะ ไปจอมยุทธไป ปุ๊บนี่เดี๋ยวนะจอมยุทธนะ
ชอบชุด
แต่ต้องเป็นละเว้น หยุดแม่งจะไม่แย่งยุดหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาสร้างเยียสร้างงานนะ เย็ด
เอาก็เป็นจอมยุทธก็ต้องฝึกวิทยายุทธสิพี่
ว้าเอ้ยมึงคืนบอลให้จอมยุทธดิเออ
จอมยุทธ
นี่จอมยุทธเสียดีละ
นี่
อุ้ยโทษครับ
จอมยุทธ
โทษเลย พอป้องกันแล้ว
จอมยุทธหรือยงยุทธครับเนี่ย โอ้ย
บุกนี่ว่าไม่ต้องป้องกันหรอก
เออพี่ไม่ต้องกันพี่กันไม่ได้พี่บุกเลยเชียว ไปยืนรับเลย
เราบุกได้ไหม
โอเค
แล้วถามว่าบุกได้ไหม
ได้อยู่
ลืมเลย
อ่า
เฮ้ยได้ดิเขาเป็นจอมยุทธนะเว้ย
ไอ้ สองลูกแล้วนะ
เดี๋ยวให้เขาเล่นถือกลางดีกว่าเขาจะได้มีพื้นที่
อ๋อไอโซ่ไอโซ่ไอโซ่
ไม่มีทางเลี้ยงบอล
ผมก็ไม่มีพี่เล่นยืนกลางเลยเนี่ย ยืนกลางดิวิ่งเข้าไปทำเหี้ยอะไรออกมาดิพี่ พี่ corner พี่ corner เลย พี่เต็ม corner เลย อ๋อจอมยุทธเอาไปจอมยุทธเออ
นี่
นี่ไอ้จอมยุทธรอหาทางบุก
นี่ เล่นมุม 45ด้วยนี่
นี่
หาทางบุกจ่ายไหมจ่ายไหม
โพสไปจังหวะนี้เยเด้อจอมยุทธ
นี่
คนเท่
จอมยุทธ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วพอ
เฮ้ยไม่ต้องมาเดี๋ยวกันให้
บุกแล้วมันหลอนๆมาโทษ
โอ้ยมันหลอนตั้งแต่พี่บอกว่า
อ๋อ
มันข้างในเบาแล้ว
นี่ก็พี่บอกมันเบาไงพี่เนี่ยพี่บุกมันได้อะไรนะ
พี่ก็ เอาให้เต็มเบาก็เอาให้เต็ม
เล่นอย่างที่เต็นท์น่ะค่อยๆบุก
เออค่อยๆบุกเดี๋ยวดูตัวประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยลากมาเลยเนี่ยลากไปคนเดียวเลยเนี่ยไปเลยลากเลยไปเลยเอาตำแหน่งให้พี่เต้นฝั่งนู้นผมฝั่งนู้นฮะ
ไปเลย
ไอ้เชี่ยขูดผิดแตกหนึ่ง
เอา นี่เออเดี๋ยวยังไงเนี่ย ปึ๊บนี่ จอมยุทธ
ไอ้เหี้ยค่าพาร์ทบอลดันน้อยนิด
เหี้ยพวกมึงไม่ควรหลอนเลยสัตว์
ball handle เท่าไหร่เนี่ยเซอร์พีเตอร์
ไม่มีเลย
ดูยูโร
อ๋อ
ยูโร ไม่เท่ว่ะไอ้เหี้ยนี่มันจอมยุทธบอลใกล้ๆดิวิ่งไปไหนจอมยุทธเอ้ยคนถือบอลนะ ไอ้พวกไม่รอเพื่อนเลยเว้ยอ่ะเราได้ยินหัวอะไรผมตีให้
ไอ้เชี่ยจะจ่ายเต้นไอ้เจ็ดแม่เอ้ยกู
อ๋อ
นี่พี่ดู จอมยุทธ
เมื่อกี้จะจ่ายเต็นท์โทษเลย
ต้องจำไอคอนดิพี่ ได้ข่าวว่าสร้างไฟกาดใช่ไหม
แต่ไม่รู้จะ
<laughs> แค่นึกก็ตลกละ
นี่จอมยุทธ rebound มาแล้วลากมาเลยจอมยุทธลากเองเลย
ไม่ลาก
โอ้โหพี่โยนพี่อะไร
จอม จอมยุทธหรือจอมโยนขี้ครับเนี่ย
โคตรหลอนเลยไอ้เหี้ยตัวใหญ่ ทนเลยผมทำ assist ให้อะไรไม่ได้เลย
นี่แน่
เจโด จอมยุทธได้บล็อกนะ
โอ้โหบอก
บล็อกช้อย
เอ้ยกูไปโดดไปทำไมเล่า
แล้วพี่มาฝั่งนี้เป็นพี่อะไรพี่ต้องวิ่งไปเรื่อยจริงๆเลย
เฮียจะกดสวิตช์แม่ง
จอมยุทธจอมยุทธจอมยุทธ
จอมยุทธมาบอลเร็ววิ่งไปไหน
จอมยุทธจอมยุทธ
ไปยืนยิงบางๆดีกว่า
จัดการเลยจัดการมัน หมุนใส่มัน หมุนเป็นเบเบ็ดใส่มันหมุนใส่มันเลย
เบเบ้
นี่ไปแล้วเรียบร้อยหลุดโฟเตอร์ได้เลยตัวนี่
นี่จอมยุทธของแท้
ไปอัพไลท์เทียมทาน
เลอัพอะไรพี่เขาโฟเตอร์
ค่ะ
<laughs>
โลโก้แบบไหนเหรอ
ไอ้มันอาจจะผิดนิดหน่อยไง
สวย
โก้เสื้อผ้าต้องลองบีบมาก่อนค่ะ เสื้อผ้าอะไรเหรอเสื้อผ้าอะไรเหรอ น่าสนใจ
ซ้อมยิงดีกว่า
เย้จอมยุทธเลยเทียมทานยิงแคทอันชูนะ
อยากกินอะไรนะอยากกินอะไรนะ
วรยุทธ์นี้ท่านฝึกมากี่ปีครับพี่กี่ภาค
สองวัน
พี่ฝึกมากี่ภาคอ่ะผมยังเห็นภาคที่แล้วท่านยังไม่ได้ยิงอย่างนี้ ท่านใช้เวลาฝึกนานร่วมแรมคืนแรมปี
แรมภาคเลยพี่
แรมภาค
ภาคนี้บอลมากูขึ้นยิงหมดอะ
อืมแล้วลงไหม
แล้วทำไมภาคที่แล้วผมสอนแล้วไม่เห็นทำอ่ะ
ลงบ้างไม่ลงบ้างไง
ไม่แล้วภาคที่แล้วพวกผมสอนทำไมไม่เห็นทำอย่างนี้บ้าง โอ้เสียใจไว้เฮีย จบไล่จอมยุทธจากตี
ทำไมกูสองตัวอย่างเดียวเลยฟังกูเนี่ย
อ๋อจอมยุทธ <laughs> จอมยุทธเราใช้วิช
จอมยุทธจอมยุทธ
ไม่รู้
จอมยุทธ
าแมงสาบวิ่งไปเรื่อย
แมงสาบ <laughs> แมงสาบเลย
ไอ้เลว
วิชาแมงสาบวิ่งไปเรื่อย
<laughs> ชาแมงสาบเออ
นี่โดน ปุ๊บไม่ขึ้นเอ้า เฮ้ยพี่เต้นมันรู้วรยุทธ์พี่แล้ววะ เยด เยโดจอมยุทธยิงบอลลงอ่ะเอาเลยครับนี่สกรีนเลย
ไม่ลง นี่แน่
ไอ้เหี้ยแม่งวิชาแมงสาบจริงๆไอ้สัตว์โผล่ทุกที่เลยเหี้ยเป็นฮาร์ดเลย เย็ดแม่ ไอ้สัตว์ <laughs> ไปแม่งทุกฝั่งวิ่งแม่งทุกเลนไอ้เหี้ย
เอ้า
เอา
บังนี่ก็จอมยุทธอีกบังนึงเนี่ยโอ้จอม
ไม่จะเฟกวะโทษจ้ะ
นี่แน่มึงฟางโดนว่ะ
นี่ ผมบล็อกเองพี่ทำอะไรไม่ได้หรอกนี่ผมแบมบาเมนเทลดี จอมยุทธยิงลงปะเนี่ยเฮ้ยจอมยุทธยิงลงเว้ยโอ้
ไหมจอมยุทธเปิดเทคได้ไหม
แสดงวิชาแมงสาบเขาได้ผลได้เลย ใส่ใช้เทคตั้งแบมบี้ แบมบี้ที่มีโบบนหัว
แบมบี้
เป็นงูสีชมพูอ่ะ
แบมบี้แบมโบ
ไอโบกับไอบี
อืม
เจอกันไอเป็นไอปี้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไอ้บ้าไอ้บ้าอยู่ข้างหลัง
อย่าจะดุดนี่เดี๋ยวเจอวรยุทธ์เหนือใต้ล่า ปั๊บนี่วิชาเงา หลอกตาเรียบร้อย
แก
โอ้โห
นี่
ยิงเหี้ยอะไรกันนี้
เรียบร้อยจอมยุทธจอมยุทธจอมยุทธ
เฮียนี่แม่งคิดจะเป็นสเตฟานเคอร์รี่ยังไงสัตว์ลากอย่างนั้น
มันแคบแล้วอ่ะจะยิงเหี้ย
อันนี้สเตฟอน ไอ้สเตฟอนเคอรี่
ไอ้เฮียนี่สเต็ปซิลเคอร์รี่มึงไอ้สัตว์เคอรี่แบบเคอ่ะตัวเคอ่ะสเต็ปซิล
นี่ไงเป็นยังไงเรา
อ๋อ
ที่จะเป็นยาแก้ไอแล้วก็เคอรี่ที่เป็นตัวเคอ่ะ
โอ้โห
ไอ้นั่นมันสเต็ปซิลอีหา
เคอรี่ส่งของอ่ะ
ก็ใช่ไงก็สเต็ปซิลไง
เอ้าก็ใช่ไงพี่ผมก็บอกว่าสเต็ปซิลยาแก้ไอไงกับเคอรี่ที่เป็นตัวเคอ่ะพี่
ก็หมายถึงสเต็ปซิลไงพี่
get ป่ะเคอรี่ที่เป็นส่งของอ่ะพี่เป็นเฮียอะไรเนี่ยพี่
โอเคโอเคกูผิดจบ
พี่หลอนเหรอพี่มึงเล่นยาป่ะเนี่ย
กูโดนก้านมาพอใจยัง
โอ้จบแล้วพี่เลิกนะพี่น้ำทงน้ำท่อมกินแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่าหากินไม่ขอร้อง ไอ้เหี้ยกูแดกกูไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลยนะ
จะรั่ว
คนเนอร์ว่า
เอ้าแล้วทำไมไม่ไปกันนะมันเป็นตรงมันเป็นที่ของพี่พี่บอกใครวะ
เข้ามาการแล้วไง
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
จะหลุด
อะไร บักเว้ย
เฟดแม่ง
นี่
นี่ โอ้ย
เอ้าแล้วคือบอกสติลบอกเว้ย สิเดี๋ยวว่ากูเนี่ย
นั่ง นั่งดูมันกว่าเล่นเองกว่า
บอกแล้วเฮียผมถึงไม่อยากเล่นไงเฮียผมอยากนั่งดูมากกว่า
ยิงไม่ลงไง
เอาละ นี่ วรยุทธ์เหนือใต้ล่าลางสองพิภพ
เนี่ยผมจะเป็นจอมยุทธเลยนะถ้าผมเป็นเล่นกับพี่เติ้ล
เนี่ยจอมยุทธดำเนี่ยจอมยุทธดำที่ดำแต่แขนกับขาหน้าไม่ดำเลยเป็นเฮียอะไรไม่ใช้ครีมอะไรเนี่ย
หน้าเป็นหุ่นยนต์
พี่เซนคันเลยพี่ อันนี้คันเลยครับอันนี้คันเลยก็ ไป ฉลาดอีกไอ้เฮียเนี่ย
อุ้ยไม่โดนนิดเดียว
เยโดมันมีแต้มมันหมดไฟกาดโอ้ต้อง11แต้มนะ
โมเลน
ตบมัน
โอ้โห อ้าวจอมยุทธไม่แผงฤทธิ์แล้วเหรอ
เปล่าสบายสบาย
นี่สบายสบายเฮ้ยพี่ยัดบ่อลจอมยุทธดิ
นี ไม่เขาสบายเกินเขาอยู่ corner อะ
เขาสบายเกินมาแล้ว
โอ้ ไปติวเขาด้วยวะ
คนเอาจอมยุทธกลัว
ตำแหน่งไม่เข้า
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแผงฤทธิ์แล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
นั่นแหละแต่มันก็ห่างเยอะพี่2
เอาออฟบอล
นาที
พี่คิดอะไรเยอะพี่ต่อให้มันไล่ทันแม่งเล่นปกติแค่ 3 เพก็นำแล้ว
อืม ก็พี่ก็พลิก พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยเอ้ยพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเลย ถ้า
โอกาสเป็นวิกฤต
บอลอยู่กับพี่เติ้งอะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเลย
อะไรวะคางามิ ฝั่งนู้นเชิญตี้กันแหละ
โดเขาดังว่ะแรง ให้จอมยุทธดิจอมยุทธเขายืนหัวเราบอลแล้วเนี่ย
เขาสกรีนแล้วนะ
ไปบา
จอมยุทธ
ไอ้ที่
ที่จอมยุทธ
rebound ได้ไหม
แขนสั้นอีก
นี่
อ้าวแขนสั้น
อ้าวแล้วจอมยุทธไปฟาวเขาอีกโอ้ตายแล้ว
แขนสั้นอีกแม่งเอ้ย
นี่ไงพี่ บอกแล้ว สั้นยังไง 7-1ไม่สั้นนะ
จ้ะ
ผ่านไปเฉยคอนเนอร์อะคอนเนอร์จ้ะ
7-1
ฟุตหรือนิ้วครับเนี่ย
7-1 นี่ไม่สั้นนะ
อุ้ย
แม่นจุงยิงใส่หน้าจอมยุทธด้วยว้าวกันหน้าที่เท่าไหร่นะ90 ใช่ไหม90หรือ 91
ไม่ได้โดนไง 91
โอ้โห
สามแต้มไม่ใช่เท่าไหร่นะ
79เท่าเอิร์ธอะ
เหี้ยประตูเลย
เยอะกว่าผมด้วย79ว้าว พี่เต้พี่ ดูจอมยุทธว้า
<laughs> จอมยุทธ
ไอ้เหี้ยตกใจเนี่ย
ตกใจเสียงจอมยุทธพี่
กูเหนื่อยพวกนี้เลยเนี่ยพูดตรงเลย
เป็นเพราะจอมยุทธหรือเปล่าพี่เลยหลุด
ดูได้ปั๊บเหวี่ยงทิ้งจังหวะนี้ปุ๊บฮอปสุดหล่อเข้ามา3ตัวบอลในจอมยุทธยิงไปจังหวะนี้ ไม่ลง
ไม่ลง
ตำแหน่งไม่เข้าได้แล้วจอมยุทธคุณเนี่ย
โทษโทษโทษเลย
นี่
อุ้ยไกลไปว่ะพี่ไกลไปว่ะพี่โทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรครับยิงเลยเราชิวแล้วเกมนี้พี่ต้องแบก
รู้ว่ามันไกลแค่ไหน85 85
ฟิลโกแม่งอย่างเฮี้ยเลย
โอ้เนี่ยผมว่าไอ้เล่นยืนยิงตรงนั้นมันก็ไกลพอๆดีอันยิงยืนตรงเส้นนะ จอมยุทธจัดการจอมยุทธเอ้ยสู้เขา สู้เขา
เฮียรู้จักป่าปื้มจิตอ่ะ
นี่
จิตเลย
ไอ้เชี่ยกู
ไปฟังมาเลย
เลยไปต่อ
ปื้มจิต ปื้มจิตที่เล่นไปเอา
เอา
จอมยุทธทำอะไรนี่เฮ้ย
กดก้มเก็บบอลไม่ออกท่านั้น
ปลื้มจิตตอนนี้ปลื้มใจแล้วครับ สมจิต เน้นต่อยอะเน้นต่อยตีฟาว
ไม่น่าสมจิตพี่ผมว่าน่าจะป่วยทางจิตมากกว่าครับ นี่เนี่ยเขาไม่สั่งเข้าทำไม
จะเข้าไปดีบาว
โอ้โหเฮียวิชา วรยุทธ์แมงสาบนี่มันสุดยอดจริงเนี่ย
แมงสาบ
โดนไปกี่บล็อกเลย
โอ้ย
พี่เต้น ลุงเท่ๆหน่อยวะพี่
แบบใช่ triple อันนี้ไม่มีดังเลย
ว่าเต้นเชนมาเชน
สักหน่อยสักหน่อยไหม โอเคผมพร้อมแล้ว
เข้าก่อนนะ
พวกเข้าก่อนแล้วรีบตามแล้วก็ผมเนาะ
ไม่เห็นมาเลย
ไอ้เหี้ยไม่ทันเลย
นิ่ง
โทษเลยครับ
ผมก็ต้องบอกด้วยนะเดี๋ยวอันนี้ผมตาม
แล้วปากไม่เข้า
มันเร็วไปพี่ปล่อยเลยพี่ปล่อยมันบุกไปปล่อยมันบุกไป
ปล่อยให้ฟรีบล็อก
บล็อกทำไมปล่อยให้มันบุกดิแก้มือหน่อยดิเอาใหม่เอาใหม่ดิ ยิงดิพี่รอคุย ลีลาแม่งชาว่ะคุย
โอเคพี่ยืนไปตั้งรับแล้ว
เขาตำแหน่งดีพี่เติ้ง
เขาเลยฟุกเขาเลยฟุกเขาเลยไม่ทันแล้วสิ
พี่เติ้งไม่ยืนเข้าตำแหน่งผม
ไม่ได้ไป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 
ขอโทษ
คุย
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันพี่ก็ยืนออกมาห่างไง จะได้ไม่เกะกะกัน
พี่ไอ้เหี้ยแม่งมึงยืนเหมือนคือเกะกะพี่
อ๋อโอเค
คุย
ตัวนี้จะคัดยังไงเหรอดูมันยืนหัวที่สามเลย
หนึ่งมาหนึ่งสลับกันหนึ่ง
จอมอยู่
จอมอยู่ กี่ภาคแล้วครับพี่
ที่แต่โดนมันไป13 แต้มเลยแม่งเอ้ย
จอมยวบป่ะครับ
จอมยุทธเนาะ วรยุทธ์แต่ล่าวัดแพ้ชนะกันที่ความเร็วนะ
16 แต้มเลยนะ
พี่เตยพี่อัดคลิปหยุดกระสุนปืนให้ผมดูหน่อยผมอยากดู
แม่งเดี๋ยวมึงเข้าไปดังขำกันในคลิปอ่ะเดี๋ยวไปดู
เอาไม่ไงพี่ผมพูดตรงพี่แบบพี่ลองถ่ายคลิปแบบหยุดกระสุนปืนให้ผมดูหน่อยมันในหนังที่พี่ทำอ่ะ
เกรงใจอันนี้ว่าไม่อยาก
ใส่รองเท้าแตะเลยนะพี่อย่าลืมเสื้อกล้ามนะพี่เสื้อกล้ามกับรองเท้าแตะ
จะกล้ามสีขาวรองเท้าแตะแล้วกางเกงขายาวขาสั้น
เกรงใจอันนี้กับเต็นว่ะไม่อยากด่าพวกมันนะ
ไอ้พวกกูมึงลุกไปมึงกูจะจิตตัวเองไหนเฮียมึงอ้วนมากไอ้แมวเบื่อเลย นั่งที่เหลือนั่งเป็นเปหลุดไอ้สัตว์มึงอ่ะ
มาหนึ่งมาสลับ
รำคาญ เหี้ยอะไรนักหนา support มึงก็อีกตัว
ไม่เช็ดหน้าเลย
เดี๋ยวพี่ออกตี้ให้ก่อน ได้คอนเทนต์ลงแล้วจ้า
คอนเทนต์ชื่อ
คอนเทนต์ตัวเองล้วน
อัปเดตอัปเดตอัปเดต พี่เจนพี่โหลด Ghost Recon มาเร็ว
ๆกดผมโหลดแล้ว
นี่เร็วพวกผมมี3คนแล้วพี่อเรียพี่เจนนี่ครบ5พอดีเนี่ยไปตี5เนี่ยไปเลย
มันไม่ใช่ตี้สี่แล้วพี่
มัน5ได้
เอาเหรอ ปล่อยให้พี่เฟื่องพี่จะปล่อยให้พี่เติ้ง ฝึกจอมยุทธคนเดียวเหรอ
เออให้เขาฝึกจอมยุทธ
เขาไปเล่นฝั่งนู้น
เขาไปเล่นฝั่งนู้นไปพี่ไปเอาตี้พี่มาเจอตี้ผมดีกว่าไป
บอกไปแล้วเขาเล่นที่ไหนล่ะ
เขาบอกว่าอะไร
พี่ก็เล่าหรือเขาดิ พี่ก็บอกไปว่ามึงจะเล่นไหมไอ้พวกเหี้ยเอ้ย